สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Ford Ranger ที หก ครับผม เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่นะครับ ก็จะติดเป็นวงแหวน BM Style นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างนะครับ ด้วยชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix Super Brightness นะครับผม เป็นตัวชิปเลเซอร์ หกสิบห้า วัตต์นะครับ เปิดไฟต่ำครับ เปิดไฟต่ำนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ทำงานทันทีนะครับ ตรงนี้ท็อปสุดของทางร้านเลยนะครับ ไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ครับเป็น bi laser สูงต่ำในตัวครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ คอนนอคมๆนะครับ แสงเข้มๆเลยนะครับ เปิดไฟสูงที่ถนนทั้งซอยครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐาน ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับผมครับ